สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเต้น line dance เพลงเก็บทรงไม่อยู่นะคะ line dance จะมีทั้งหมด สี่ แปด สามสิบสอง จังหวะเราจะเริ่มจากขวาก่อนนะคะ ให้โยกแปดที่หนึ่งนะคะ ให้โยกด้านขวาสี่จังหวะ ด้านซ้ายสี่จังหวะช้าๆนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้แปดที่สองนะคะ ก้าวแตะหน้าแตะหลังนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกรอบค่ะ แปดที่สอง ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาแปดที่หนึ่งและแปดที่สองรวมกัน เริ่มจากขวาก่อนนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง ทีนี้เหลือแปดที่สามกับแปดที่สี่นะคะ แปดที่สาม walk forward เดินเส้นตรงขึ้นไปนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้แปดที่สี่นะคะ ให้โยกด้านขวาสองจังหวะ ด้านซ้ายสองจังหวะ แล้ว box step เดินไขว้กันเพื่อเปลี่ยนทิศนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกรอบค่ะ แปดที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาแปดที่สามและแปดที่สี่รวมกันนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกรอบค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทีนี้เราจะเอาแปดที่หนึ่ง แปดที่สอง แปดที่สาม แปดที่สี่ มารวมกันนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ อีกรอบค่ะ ทั้งหมด สี่ แปด นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด สาม ทีนี้จะมาทำด้านหลังให้ดูนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ อีกรอบนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ง่ายๆนะคะ ให้สมาชิกทางบ้านไปฝึกนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิด ขอให้ สมาชิกทางบ้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ออกนอกบ้านให้ใส่แมสด้วยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ